เฮ้ยในที่สุดพี่สาวก็ฟื้นแล้ว พี่สาวต้องหิวแน่ๆเลยหาอะไรให้พี่สาวกินก่อนดีกว่าไหมเนี่ยคุกกี้ดีไหมหรือว่าเอาน้ำปัง เฮ้ยป้าดีใจแน่ๆเลยพี่สาวฟื้นแล้ว
กริงกริงกริง
เฮ้ย เฮ้ยใครโทรมาเฮ้ยเบอร์แปลกๆด้วยอ่ะไหนเอาออกมาดูเด้ เฮ้ยใครอ่ะ ใครเข้ามาคะฮัลโหล
น่ะลูก
เฮ้ย เสียงคุ้นมาก
ลูก
เสียงเสียงนี่มัน เสียงเสียงเสียงแม่เหรอเฮ้ยไม่หรอกมั้ง คิดไปเองอีกแล้วแน่ๆเลยไม่ใช่แม่หรอก
ลูกสาวของแม่ แม่ขอโทษที่แม่ทำอะไรลงไป แม่ทิ้งลูกเอาไว้คนเดียวใช่ไหม แม่ขอโทษนะลูก
แม่ แม่เหรอคะ
ใช่ แม่เพิ่งจะมารู้จากเพื่อนที่ทำงานว่าป้าข้างบ้านออกตามหาแม่ แล้วบอกว่าลูกถูกทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียว
แม่จริงๆเหรอ
อืม ใช่ ไอ้เจ้าสามีบ้านั่น แม่ก็คิดว่าไว้ใจได้ แม่ได้งานใหม่เลยต้องจัดการให้เรียบร้อย แต่ไม่คิดว่าผู้ชายคนนั้นจะทิ้งลูกไปอีกคนด้วย
ดูคิดถึงแม่
แม่ขอโทษนะลูก ถ้าแม่เคลียร์งานทางนี้เสร็จแม่จะรีบกลับไปนะ รอแม่ก่อนนะ
หนูจะรอตอนนี้หนูมีพี่สาวกับป้าอยู่แล้วแม่ไม่ต้องห่วงนะ
แม่รักลูกนะ ดูแลตัวเองดีๆนะลูกสาวของแม่
แต่ว่า มาหาหนูเลยไม่ได้เหรอหนูคิดถึงแม่งอะ
ลูก
นะแม่นะได้โปรดกลับมาหาหนูก่อนไม่ได้เหรอ
จ้าเดี๋ยวแม่ไปหานะ
คิดถึงแม่ เฮ้ย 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 แม่ แม่ แม่แม่แม่
ที่จริงแม่แอบมองอยู่หน้าบ้าน แม่ไม่กล้าเข้าไป แม่กลัวว่าลูกจะโกรธแม่
เออแม่ แม่กลับมาแล้ว กอดกันเลย
ในที่สุดแม่ของหนูก็กลับมาแล้วนะจ๊ะ
หาแบบนี้นี่เองอ่ะพาป้าไปพาแม่ของหนูมาขอบคุณนะคะคุณป้า
แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะคุณสินะคะ
ฉันขอโทษจริงๆนะคะฉันจะทยอยคืนเงินมาให้ครบเลย
ค่อยๆทยอยก็ได้ค่ะ ฉันไม่เอาเกินกว่านี้หรอก ไม่ต้องให้ดอกกับฉันหรอกนะ
แค่คุณยอมให้ฉันค่อยๆผ่อนฉันก็ขอบคุณมากๆแล้วล่ะค่ะ
แม่ไม่น่าทำแบบนี้เลย
แต่คุณคอยดูแลลูกสาวของฉันมาตลอดเลยนี่คะฉันผิดเองที่ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นกล้าทิ้งลูกสาวไว้คนเดียวเนี่ย
แม่จ๋าแม่
แม่ขอโทษนะลูกแม่สัญญาว่าจะไม่ทิ้งลูกไปไหนอีกแล้วล่ะ
แม่นะแม่ไม่น่าเลย
แม่
ก็บอกแม่คนเดียวเฟรมเลยต้องมาเจออะไรแบบนี้
พี่สาวไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่สาว
ใช่จ้าคิดดีขึ้นมากเลยแต่ก็แปลกจริงนะ รถชนแรงมากทำไมไม่เป็นอะไรมากล่ะเนี่ย
เพราะหมอดูคนนั้นแน่ๆเลยต้องมีปาฏิหาริย์แน่
อะไรเหรอคะคุณป้า
ๆเออ ไม่ไม่มีอะไรหรอกจ้ะเรื่องนี้ทำให้ป้ารู้เลยว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
อ่ะอืม
แม่ คิดถึงแม่แม่หนูคิดถึงแม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เราอยู่ทำไมเนี่ยอ้าว
แม่
เราอยู่ทำไม
อยากกิน
แต่เรานั่งทำอะไรเนี่ย
แล้วเรา
แม
ทำอะไรกันล่ะลูก่เออเราไม่รู้อะ
เอาแม่ แม่
เออเราไปกันดีกว่าแม่
เราไม่รู้ละ เราไปกันเถอะเราเรากลับบ้านเราเออ
เราแสดงความรักกัน
แม่แล้วแม่รู้หรือเปล่าว่าพ่ออยู่ไหนอะแม่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก แต่แม่น่ะกับพ่อหย่ากันไปแล้วล่ะ
อืม เอ๊ะ
ใช่ ใช่แล้วแม่หย่ากันจริงๆแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะทำไมอะกัน
แม่ก็เพิ่งรู้จากป้าคนนั้นว่าพ่อไปมีเมียใหม่แล้วด้วย
แม่เชื่อป้าคนนั้นเหรอ
ใช่
ป้าป้าคน
ลูกอย่าเสียใจไปนะลูกอยู่ได้เพราะแม่เลยนะ เราอยู่กันสองคนนะ
เศร้าใจพ่อมีใหม่จริงๆเหรอ
อืม ใช่ลูก
แม่หนูไม่เชื่อหรอกเราต้องไปเห็นกับตาตัวเองอะ ไปหาพ่อกันเถอะแม่นะนะ
แต่แต่แม่ไม่รู้ว่าหมอนั่นมันอยู่ไหนแล้วอะ
หนูอยากไปเห็นกับตาถ้ามีจริงๆหนูจะยอมรับและหนูก็จะอยู่กับแม่สองคน แบบสบายใจอะแม่นะ นะแม่
ก็ได้ลูก แต่แม่ไม่รู้ที่ไหนนะ
ไปหากันเถอะ หนูจะไปตบมันถ้ามีจริงหนูจะไปตบเมียน้อยพ่อจะตบตบตบเลยหนูจะตบตบตบเลยเฮ้ยแขนแขนเลยแขนเอ้า ป้ากับพี่สาว ทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ฉันได้ยินหมดแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวพวกฉันจะช่วยออกตามหาอีกแรงนะ
เพราะพวกเราคือครอบครัวของเด็กน้อย จึงจะขอช่วยด้วย
ขอบคุณนะคะป้ากับพี่สาวงั้นไปตามหากันเถอะ อาจจะอยู่ที่ทำงานแม่ก็ได้นะแม่เนี่ยตึกเนี้ยแม่ที่ทำงานเก่าแม่
เฟรมตามมาเฟรม
เนี่ยแม่ขึ้น
ที่ทำงานเก่าโอ้ ลูก
เนี่ยแม่ พ่อจ๋าป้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 า
ไปเลย
พ่อจ๋าอยู่ ไหม
เห็นไหม
คนอยู่ในนี้บอกค่ะ
พ่อจ๋า เฮ้ยพ่อ
มาขายประกันค่ะ
พ่อจ๋าพ่อ
มันหายกันทั้ง
เอ้ย
บริษัทเลยนี่หว่า
พักพักนิดนึงพักนิดนึงนอนพักหน่อยอ่า
กันค่ะ อยู่ไหมคะ
อืม
มีคนอยู่ไหม
อืมพักนิดนึงเมื่อยให้แม่กับกับป้าไปหาดีกว่าอืม
โอ้ยลูกไปเลยกัน
อะไรอน้องเดมนึกว่าแม่หาอยู่หนูก็เลยออกมาเข้ามาพักผ่อนนิดหน่อยนะแม่
โอ้
โอ้ยลูก
ไม่ดีแน่ๆเลยที่เนี่ยสงสัยเราต้องไปหาที่อื่นกันเละแหละเขาคงไม่มาอยู่ที่ทำงานแม่หรอกเออ
เออ
เนาะแม่เนาะเฮ้ย
แม่ก็สงสัยเขาจะมาทำอะไรทางหน้า
ไปดูที่รถไฟฟ้าดีกว่าตรงปูนนะตรงปูนน่ะแม่ตรงปูนเลยตรงปูนหนูว่าอาจจะอยู่อาจจะเป็นพนักงานอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าก็ได้เมียน้อยพ่อนะอืมเมียน้อยพ่อแน่ๆเลยไหนขึ้นไปดูเด้ อยู่เปล่า อยู่เปล่าอยู่เปล่า เฮ้ยข้างล่างน่ากลัวไม่ลงไปหรอก พี่ขึ้นไปดูด้านบนกันพี่สาวแน่ๆเลยอ่ะเนี่ยเนี่ย
ฮะ
อืม
มีไหมหนอ ผู้บ่าวไทลาว
ป้าเขาไม่ได้แนะนำให้มาที่นี่นะเพราะว่าป้ามาแล้ว
เอาเหรอ
อ้าว
อันนี้มันรถไฟฟ้าใต้ดินนะป้า มัดมันลงเหรอ เฮ้ย
โอ๊ย ๆ ๆ
เฮ้ยพี่สาวระวังรถชน
ตามด้วยนะ
โอ้ยยืนอยู่บนรถไฟเลย
พี่สาวไปนะไปนะพี่โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบตุยเย่ไปแล้วพี่โอ้โอ้ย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 
ลูกคุณแข็งแกร่งมากเลยนะหลังจากนอนไปเนี่ย
อืม
นั่นน่ะทีนะฟื้นขึ้นมาได้แล้วก็ไม่เป็นไรเลยโคตรเท่เลยอืมไม่เจอเลย ไม่เจอ
ไม่เป็นไรนะลูก ขอบคุณที่ช่วยตามหานะคะ ถึงจะไม่เจอก็เถอะ
ไม่เป็นไรค่ะว่ายินดีช่วย
อืม อืม
อ่า เพื่อเป็นการตอบแทนเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวนะคะ
อ่ะ
เชิญตามสบายเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออพี่สาวพี่สาวอืม
ขอบคุณนะคะ
อ้อ ๆ จ๋าๆอะไร
ขอบคุณนะคะพี่สาวอาการเป็นไงบ้างอะ
สบายมากเลยอะ ตอนนี้รู้สึกดีไปหมด
พี่รู้เปล่าตอนหนูไปเจอเลือดท่วมพื้นเลย
โอ้ อดเอา แค่เลือดเอง
ไม่เป็นไรแล้วนะจริงนะ
ใช่ สบายมากเนี่ย กระโดดได้เนี่ย วิ่งได้เนี่ย ทุกอย่างทำได้หมด
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะแล้วป้าเป็นไงบ้างป้าไม่ค่อยจะอยู่บ้านเลยป้า
อืม ก็ออกไปตามหาแม่ของหนูไงแต่ตอนนี้แม่ของหนูกลับมาแล้วนี่นาเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วแม่ เอ๊ะแม่ทำข้าวเสร็จแล้ว
อืม
ว้าว เสร็จแล้วเหรอคะ?
อ่ะทุกคนกินข้าวกันเถอะกินข้าว
ขอบคุณนะคะ
เออ ขโมยดอกไม้ตัวเองโถ
Thank you ค่ะ
แม่รู้ได้ไงว่าหนูชอบกินปลาหนูไม่ค่อยได้กินปลาอยู่กับป้ากับพี่ได้กินแต่สเต็กสเต็ก
อืม
โอ้ลูก
<chuckles> นิดนึงแล้วนะ
โอ้ยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วแม่
ฮะ
ฉันว่านี่ก็ดึกแล้วนะคิดว่าต้องไปนอนกันแล้วล่ะ
อิ่มไวจัง
นอนแล้วนะพี่สาวกับป้าหนูขึ้นห้องก่อนนะคะเจอกันนะ
จ้า
เจอกันจ้า
จ้า
สวัสดีนะ
ขอบคุณ
กลับบ้านแล้ว
คะ สวัสดีนะแม่
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ
แอบมองก่อนแอบมอง
มาค่ะเอาไว้เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เจอกัน
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณ ทานนะคะ
อืมค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ไปกันแล้วโอ้ย
ไปไปไป แล้วเราไปทำอะไรกันเดี๋ยว เนาะ
แม่
ลุก
ไม่นอนกันเถอะแม่ ดีใจจังเลยได้นอนกอดแม่แม่มานอนบ้านห้องหนูได้ไหมเนี่ยนอนห้องหนู
ไปดู
อืมไงที่แม่กลับมาแล้วดีใจดีใจ เฮ้ย
ใครอะ
พี่ข้างบ้านเปล่ากับป้าหรือเปล่าแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเพิ่งย้ายมาอยู่ข้างบ้านตรงข้ามนะครับ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยใคร
เลยจะมาทักทายเพื่อนบ้านนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ พี่ชายหล่อจังเลยนะเนี่ย
สวัสดีนะครับ
พี่พี่ชายมีแฟนยังคะ
อ๋อยังหรอกพี่อยู่คนเดียวน่ะ
พี่ชายหนูจะไปเล่นกับพี่บ่อยๆนะคะ
ได้สิเออคุณนายครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับวันนี้ผมเอาของ
อะ
ของมาให้ครับ
อะเอาเออขอบคุณค่ะแล้วก็ยินดีที่รู้จักนะคะ
ครับ
เฮ้ย แม่ แม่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 พี่เขาหล่อ
อาอะไรอีกลูก
แม่แม่เขาหล่อหนูอยากได้พี่เขามาเป็นมาเป็นมาเป็นสามีหนูแม่เขาหล่อนะแม่นะ
ลูก ลูกพูดแบบนี้ไม่ได้ลูกยังเด็กอยู่เลยแต่ถ้าเป็นแม่อ่าก็ไม่แน่นะ
แม่อะแม่ ไม่ได้พี่เขาเด็กก็แม่เหมือนกันนั่นแหละแม่นะเฮ้ยพี่เขาหล่อแม่เกาหลีอะเกาหลีเลย เฮ้ยแม่น้ำลายหนูไหลแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ลูกโอ้สองแววแต่เด็กโถ
น้อยแม่หนูชอบเขาอะหล่อกว่าพ่อแบบสิบเท่าอะโอ้โหสุดยอดเลยอยู่ตรงข้ามกันด้วยอยากได้เขาเลยอะแม่หนูชอบมากเลย
อะไรลูกโอ้ย
เฮ้ย พี่ข้างบ้านหล่อมากเลยอะโอ้ยหล่อเหมือนเกาหลีเลยหล่อเหมือนกันเซเว่นเลย กินยองด้วยเอออยากหล่อเลยอยากจะไปเจออีกทำไงดีนะเนี่ยเฮ้ยไปหาพี่เขาดีไหมเนาะเดี๋ยวว่าก็จะดูไม่ดีนะเนี่ยถ้าไปหาเขาก่อนอ่ะโอ้ยบ้านก็ดูดี หน้าตาก็หล่อเฮ้ยชอบอะชอบโอ้ยทำไงดีชอบโอ้โหชอบที่สุดชอบโอ้ยเขินเลย
เอ่อ สวัสดีค่ะ คือว่าฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณที่มาทักทายเมื่อครู่นะคะ
อ๋อ สวัสดีครับ
เอ่อ ถ้าไม่ลำบากใจอะไรช่วยรับของขวัญนี้ด้วยเถอะนะคะ คือฉันตั้งใจทำเองกับมือเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่า ฉันขอตัวก่อนนะคะ ยังไงไว้เจอกันอีกนะคะ
อ๋อ ครับผม
<gasps> ละหล่อจริงๆด้วยดาราชัดๆเลย กินเด็กแล้วจะเป็นอมตะไม่ได้ <laughs> ไม่สิ ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกเพราะสามีเก่าเรายังไปมีเมียใหม่แล้วนี่เนาะ เออ แต่หล่อจริงๆแฮะ
ว้าวว้าว สติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ